ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาเปรียบเทียบแท็บ เอส สิบ Ultra เอส เก้า Ultra และ เอส แปด Ultra นะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวมาฟังกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ เอส แปด Ultra นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้วนะ จอเป็นแบบ Super AMOLED นะ ในส่วนของแท็บ เอส เก้า และ เอส สิบ Ultra นะครับ หน้าจออยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่จอเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะ ทั้ง สอง รุ่นเลย ในส่วนของชิปนะครับ เอส แปด Ultra นะครับ ให้มาเป็นแบบ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เอส เก้า Ultra นะครับ ให้มาเป็นแบบ Snapdragon แปด Gen สอง และ เอส สิบ Ultra นะครับ ให้มาเป็นแบบ เก้าพันสามร้อย พัทนะครับ ก็แรงกว่าเห็นเห็นอยู่แล้วนะครับ แรมนะครับ ให้มาอยู่ที่ สิบสอง จิก รอมให้มาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ก็รุ่นแท็บ เอส แปด และแท็บ เอส เก้า นะ ในส่วนของแท็บ เอส สิบ นะครับ ให้มาสูงสุดอยู่ที่ สิบหก จิก แล้วก็หน่วยความจำอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะ กล้องหน้าให้มาเหมือนกันนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลเลนส์คู่นะ กล้องหลังแท็บ เอส แปด Ultra นะครับ สิบสาม ล้านและ หก ล้าน Ultra แท็บ เอส เก้า และแท็บ เอส สิบ นะครับ สิบสาม ล้านเลนส์วายและ แปด ล้าน Ultra นะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi หก อี นะ แต่แท็บ เอส สิบ Ultra จะเป็น Wi-Fi เจ็ด นะ ส่วนของลำโพงนะครับ ให้มา สี่ ตัวเท่ากันนะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ทั้ง สาม ตัวนะครับ ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของราคานะครับ แท็บ เอส แปด Ultra นะครับ ลดเหลืออยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แท็บ เอส เก้า Ultra อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูในส่วนของแท็บ เอส สิบ นะครับว่าราคาให้มาเท่าไหร่นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครที่สนใจรุ่นไหนก็ไปจับไปจองกันได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ดิลาซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า